กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้อง กราบสวัสดี FC เบิดสุผู้สุคนเด้อพี่น้อง พบพ้อกับบ่าวต่ายบรรยากาศยามบ่ายๆ พี่น้องเอ้ย ตอนนี้ก็ 3 โมงแล้วพี่น้อง มาเบิ่งคือเพิ่นเฮ็ดบ้านเฮ็ดเฮือนอุ้ยแล้วพี่น้อง ฮอดขั้นใดแล้วพี่น้องเอ้ย โอ้ พ่อน้องลำ พ่อน้องลำ พ่อน้องบิวพี่น้องเอ้ย ก่อผาพี่น้องเอ้ย หากะแล้วพี่น้องเอ้ย เฮากะ
สวัสดีพี่น้อง มาซอยเพิ่นพี่น้องเอ้ย ได้แผงหนึ่ง เดี๋ยวเฮากะกลับคืนเมือกันเปื้อนเฮาก่อนบัดนี้ บรรยากาศฝนสิตกแล้วแหละ ไปเลยพี่น้อง
บรรยากาศฝนก็เป็นครึ้มๆ ฝนพี่น้องเอ้ย บ่มีแดดเด้อพี่น้อง คล้ายๆ กับฝนสิตก มันก็ก่อได้หลายเติบเลยพี่น้องเอ้ย ถือว่าสำเร็จเป็นที่เรียบร้อยเนาะ ก่อผา ยังเหลือแต่บ่อนตั้งวงกบ วงยืน วงยืนนี่คือจะได้ก่อตามหลังของพี่น้องเอ้ย วงยืนจะได้ก่อทีหลัง นี่คือเพิ่นสิใส่วงกบวงยืนพี่น้อง วงยืนหรือว่าบานประตูใหญ่เลยพี่น้อง วงกบ วง ก็สิใส่ฝั่งนั้นแน่ จั่งใดกะเบิ่งนำกันพี่น้องเอ้ย ว่าเพิ่นสิเฮ็ดจั่งใด เพิ่นวางแผนกันว่าสิเฮ็ดแนวใด พ่อแม่ก็มานำพี่น้องเอ้ย เพิ่นก็มาเบิ่ง มาเบิ่งนำผลงานว่าได้ส่ำใดแล้วพี่น้อง
สบายดีป้าลุง สบายดีพี่น้อง
อุ้ย
สบายดีพี่น้อง
อ๋อ น้องเดือน โอ้ น้าสาวของอุ้ยพี่น้องเอ้ย ตัวนี้ ตัวนี้ ซุเพิ่นขนดินขนหยังก็ได้หลายเติบเลยพี่น้องเอ้ย เข้าไปเบิ่งนำกันทางใน
ขนให้มันเพียง อันถอกมันเพียง อันนี้แหละกระถอกเป็นหนาเป็นหนาไปง่าย อันนี้เพื่อสิยุเข้าไปผูกปะโถมันหล่มลงมากระถอกง่าย
เด็กๆ ขนดินเข้าพี่น้องเอ้ย ได้หลายเติบละ ยังเหลือแต่ฝั่งนี้ บัดนี้ซุเพิ่นก็สิเข้าแบบเทคานแล้วพี่น้อง เทคานแล้วก็ตั้งวงกบต่ออีก เบิ่งนำกันพี่น้อง อัปเดตให้พี่น้องเบิ่งไปเรื่อยๆ พี่น้องเอ้ย อันนี้ก็สิเป็นด้านในพี่น้อง เพิ่นขนดินขนหยังเข้า บ่โดนอีกบ่โดนก็เต็มแหละพี่น้องเอ้ย บ่โดนก็ได้เต็มแหละ เพราะว่ามันได้หลายเติบแหละ โอ้ ปูนเหลือนะอีหล่ะ ปูนเหลือพี่น้องเอ้ย บรรยากาศครึ้มๆ คล้ายฝนสิตกพี่น้อง โอ้ แต่บ่มีแสงแดดเลยพี่น้องเอ้ย อากาศเย็นๆ พี่น้องเอ้ย ลมพัดเย็นสบาย เอ้ย อุ้ยกะขนดินต่อพี่น้องเอ้ย ชวนดินชวนหยังต่อ อ้าว น้องเดือน อ้าว มันสิล้มแล้ว กำลังสิขนดินพี่น้องเอ้ย <coughs> ผาก็คือว่าสำเร็จเป็นที่เรียบร้อยพี่น้องเอ้ย ว่าไวสมควรอยู่พี่น้องเอ้ย ว่าหลายผู้หลายคนซอยกันคนละไม้คนละมือพี่น้อง มาทางนี้พ่อน้องเดือนเพิ่นก็ขุดปอกพี่น้องเอ้ย
ขุดปอก 10 ก่อน
ขุดปอกสิเทคานเนาะ
เออ เทคาน
เทคานเอ็น
เออ
ว่าก่อขึ้นได้ส่ำมักเลยก็สิได้เทคานต่อเนาะ
เออ เทคาน ส่วนวงกบมันเด้
เทคานแล้วก็สิได้ตั้งวงกบพี่น้องเอ้ย
วงกบให้บัด
ตั้งวงกบแล้วก็ก่อขึ้นไปเพียงแล้วก็เทคานทับวงกบอีกพี่น้อง เฮาต้องเฮ็ดให้มันมาตรฐานคือว่าแหละ มั่นเหนียวทนทานพี่น้องเอ้ย
หลายตอนเติบ หลายตอนเติบ
จักสิฮอดไสแล้วพี่น้องเอ้ย รอลุ้นรอชมนำกันไปเรื่อยๆ พี่น้อง บ่าวต่ายก็สิได้อัปเดตให้พ่อพี่น้องเบิ่งไปเรื่อยๆ พี่น้อง เพิ่นเฮ็ดฮอดขั้นตอนใดขั้นตอนใดแล้วเฮาก็สิ
คอยเบิ่งไปดีแหละ
อัปเดตให้พี่น้องเบิ่งไปนำกันพี่น้อง สิเอาจักร้อยนี่
อะไร
ปอก ขุดไปเรื่อยๆ เนาะ
มันก็บ่เปลืองไปดอก
ขุดไปเรื่อยๆ จนกว่าสิพอคือว่าแหละ
พอแหละ
ฝนก็สิเป็นสีครึ้มๆ คล้ายคือฝนสิตกพี่น้องเอ้ย มื้อนี้ ขนปอกได้หลายเติบเลยพี่น้องเอ้ย มาทางนี้หนุ่มๆ ก็จะกินหยังอันนี้ฮะ
ตำข้าวปุ้น
ตำข้าวปุ้น โอ้ หนุ่มๆ มาขนดินพี่น้องเอ้ย กินตำข้าวปุ้น
กินกับบ่ฮ้อ
<laughs>
โอ้ย
มาเด้อ พ่อน้องลำเพิ่นว่ากินกับบ่ฮ้องเพิ่นว่า อ๋อ แนมลงไปทางทุ่งนาก็เหลืองฮุ่งอยู่ ข้าวก็ใกล้สิสุกเลยเนาะ
เริ่มแล้ว
ข้าวใกล้สิสุกแล้วพี่น้องเอ้ย จักหน่อยก็สิได้หยุด แล้วก็สิได้เกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำนี่พี่น้อง พ่อน้องเดือนมันก็ขุดไปเรื่อยๆ มื้ออื่นก็คือสิได้อันมัดเลยเนาะ
ได้มัดแล้ว
มัดเหล็กแล้วก็สิได้เข้าแบบต่อ แม่นแหละ
โอเคนะ 60
มื้อนี้คือว่าขุดปอกแต่นี่หาค่ำนี่ก็เกือบแล้วพุ้นแหละเนาะ
เออ คือสิอยากแล้วแหละ
อุ้ย เพิ่นก็สวนดินกับลูกสาวพี่น้องเอ้ย อ๋อ น้องเดือนก็สุกเลาะอีก เอ้า โอ้ พอเลยนะอันฮะ โอ้ย <laughs> น้องเดือนนี่ก็อยากสุกอีก อยากยู้อีก โอ้ โอ้ <coughs> เด็กน้อยเพิ่นก็อยากเฮ็ดซอยเพิ่น ซอยแม่เพิ่นพี่น้องเอ้ย มาเบิ่งทางนี้พี่น้องเอ้ย สิเพิ่นก่อมื้อก่อนแหละพี่น้องเอ้ย ตัวนี้ พี่น้องเอ้ย ถือว่าสำเร็จไปอีกแล้วขั้นตอนหนึ่งพี่น้อง มาต่อน้องเดือน สำเร็จไปอีกแล้วขั้นตอนหนึ่งพี่น้องเอ้ย รอลุ้นรอชมว่าสิฮอดอีกขั้นตอนใดอีกแน่พี่น้องเอ้ย โอ้ มื้อนี้อากาศดีขนาดเนาะ อุ้ยเนาะ บ่แดดว่ะ
ตอนแลง
<laughs> รอบแลงบ่แดด พอดี ฮ่มๆ แล้วก็เย็นพร้อม อากาศเย็นๆ มีลมพัดพร้อม เดือนก็อยากสุกอีก แล้วไปแล้วสามกองเนาะ
แม่น
ยังเหลืออีกกองหนึ่ง โอ้ ฮากไม้ก็มี จะเป็นจกอยู่แคมป่าเนาะ ครับ สบายดีพี่น้อง สวัสดี FC เบิดสู่ผู้คนเด้อพี่น้องเด้อ พ้อกันคือเก่าพี่น้องเอ้ย กับบ่าวต่าย บรรยากาศยามแลงๆ พี่น้อง สุกดินช่อยอุ้ยอีกก่อนพี่น้องเอ้ย ให้น้องเพิ่นเป็นตากล้องให้ ให้อุ้ยเป็นผู้ตักพี่น้องเอ้ย เฮาเป็นผู้สุก บรรยากาศเป็นสีครึ้มๆ คล้ายคือฝนสิตกพี่น้องเอ้ย ฝนสิตกใส่ข้าวนาแซงไปจ้าพี่น้อง แต่ก็จังได๋ก็ดีคือกันพี่น้องเอ้ย เพราะว่าอากาศก็เย็นดี เอา 15 นาทีเด้อเตี้ย
ฮะ
15 นาทีเด้อ
นาทีละร้อย 12 คือบักลี่นะแต่ ยามนี้เลยบ่ ไข่เศร้าเลย
ยังบ่ได้เช้า มา ไข่หวัด
มันจะหนูได้ติดโควิด คำพุ่มแล้วก็มันก็เศร้าแล้ว
โตตา ลูกตาโชค สุกดินรอบแลง ให้แต่อากาศเย็นเนาะ ซั่นน่ะ โอ้ย
เย็นเห็นไรแดด
แดดเป็นแดด ยังไม่อีกก็ได้ เลย เลย มานั่งกินตำข้าวปุ้นพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวก็เหี่ยไปนำอีก เอาล่ะพี่น้องเอ้ย สำหรับคลิปนี้ก็สมมาพาควรแล้วเนาะ สิได้ขอลาพ่อแม่พี่น้องไว้เพียงเท่านี้เด้อพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามบ่าวต่ายเด้อพี่น้อง พบพ้อกันคลิปต่อไปพี่น้องเอ้ย บ่าวต่ายสิได้กล่าวคำว่าสบายดีพี่น้อง